อย่าอวดรู้อวดดีว่ามีศักดิ์ อย่าหลงรักลาภยศสรรเสริญ อย่าโอ้อวดรวยทรัพย์นั่งนับเพลิน อย่ารักเงินหลงผิดติดวังวน ทุกทุกสิ่งที่กล่าวนี้ไม่มีเที่ยง จะมีเพียงก็แต่คุณบุญกุศล เปรียบเสมือนเสบียงธรรมหนุนนำตน ทุกแห่งหนแม้ยามตายวายชีวา ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สัญญาณแปดข้อที่บอกว่าชีวิตของคุณจะลำบากเรื่องเงิน ถ้ายังคงทำอยู่ซ้ำๆ ท่านผู้ฟังครับ และก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธได้ยากอย่างยิ่ง ว่าเงินนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ทุกคนนั้นที่อยู่ได้ก็เพราะเงิน ไม่เช่นนั้นแล้ว ผู้คนโดยมากก็คงจะไม่ทำงานหาเงินกันหรอก จริงไหมล่ะครับ แต่ทำไมยิ่งหามันก็ยิ่งลำบาก มันก็ยิ่งจนล่ะ ทำไมเราถึงไม่มีเงินเก็บเลย และก็เชื่อว่าหลายต่อหลายคนก็คงจะมีคำถามในประเภทแบบนี้สำหรับท่านที่ก็ทำงานมานานแล้ว พอเงินเดือนออกก็หมดไป เงินในบัญชีก็หมด โดยที่ในบางครั้งก็ไม่รู้ตัวว่าเราเอาไปทำอะไรหมด และถ้าท่านใดที่ได้เป็นแบบที่ได้กล่าวมาในข้างต้นแล้วก็ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบเลยครับว่า สถานะทางการเงินของท่านนั้น มันก็อาจที่จะมาถึงจุดที่อันตรายซะแล้วครับ แต่ถ้าท่านยังไม่แน่ใจ ก็เพราะว่าใครๆ ก็คงจะคิดแบบนี้ ก็ขอให้ลองมาพิจารณากันดูครับว่า ท่านมีสัญญาณอันตรายในด้านการเงินหรือเปล่า ก็ขอให้ลองมาพิจารณากันจากทั้งแปดข้อดังต่อไปนี้ครับ สัญญาณในข้อแรกในข้อที่หนึ่ง ก็คือแยกไม่ออกระหว่างสิ่งที่จำเป็นกับอยากได้ และหากจะกล่าวถึงการออมเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งสร้างความมั่นคง ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ นั่นก็คือการจัดลำดับความสำคัญ เราก็จะต้องแบ่งแล้วก็แยกให้ได้ก่อนครับว่าอะไรมันคือสิ่งที่เราต้องการจะมีมีก็ดีหรือไม่มีก็ได้ ในการจ่ายของเราแต่ละครั้ง ก็หากว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องร่ำรวยขึ้น เราก็จำจะต้องยอมแลกกับความต้องการบางอย่างในตอนนี้ ก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ชอบก็ตาม และเคล็ดลับเขียนเป้าหมายทางการเงินของตัวเราก็จะต้องให้มันมีความชัดเจน แล้วก็ติดเป้าหมายไว้ในที่ที่เรามองเห็นได้ชัดก็เพื่อที่จะได้อ่านได้เตือนใจให้ยึดมั่นกับแผนนี้อย่างสม่ำเสมอครับ สัญญาณที่สองไม่เคยตั้งงบรายจ่าย ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าจุดเริ่มต้นของหนทางที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางการเงิน เราก็จำเป็นที่จะต้องตั้งงบรายจ่ายและทำให้ได้ตามแผนที่วางไว้ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบเลยครับว่า ทำเพียงเท่านี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างของเงินในบัญชีของเราแต่หากว่าเราตั้งงบประมาณไม่ดีมันก็จะทำให้การใช้จ่ายของเราเกิดรอยรั่วได้ง่ายครับ สัญญาณที่สามไม่รู้ว่าใช้เงินซื้อจ่ายอะไรบ้าง และหลายคนที่คิดว่าตัวเองรู้ดีว่ารายได้มาจากที่ไหนแล้วใช้ซื้ออะไรไปบ้างนั้น แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วมันก็มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับที่เป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าคนเราโดยมากหรือเกือบจะทุกคน ก็จำได้เฉพาะรายจ่ายก้อนใหญ่ๆเท่านั้น แต่ทว่าที่มันสำคัญนั้นก็คือรายจ่ายเล็กๆน้อยๆของเราต่างหากล่ะครับที่มันทำให้รายได้ของเราหายไปแบบที่ไม่รู้ตัวเลยครับ สัญญาณที่สี่ ก็คือเป็นคนที่ไม่พลาดทุกเทรนด์ การซื้อสินค้าหากว่าเราทำมันอย่างพอดีหรือซื้อเพราะความจำเป็นต่องานของเราจริงๆนั้นมันก็เป็นสิ่งที่สมควรจะทำครับ แต่การซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่และก็เปลี่ยนรุ่นตลอดเวลา ก็เพราะคิดว่าตัวเองต้องตามเทรนด์ตลอดเวลานั้น มันก็สร้างความเสียหายทางการเงินได้ ฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะซื้อทุกครั้ง อย่าได้ลืมคิดว่าจำเป็นหรือแค่อยากได้ครับ สัญญาณที่ห้า ยิ่งรายได้เพิ่มขึ้นรายจ่ายก็กลับเพิ่มขึ้นตาม และก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายต่อหลายคนที่ก็คงจะคิดว่า เมื่อตัวของเราเองมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ในขณะที่รายได้เพิ่มขึ้น หลายๆคนก็อยากที่จะใช้เงินเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นด้วย แต่ถ้าหากว่าเราได้สนใจแต่เฉพาะรายจ่ายเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็ ก็ต้องขอเรียนให้ได้ทราบเลยครับว่า ไม่ว่ารายได้ของเรานั้นมันจะมีจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอกับรายจ่ายครับ และก็ยังจะเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถจะเก็บออมเงินได้ และสิ่งที่อยากจะแนะนำให้เราควรที่จะต้องระวัง ก็คือการพยายามรักษาระดับรายจ่ายของตัวเราเองให้มันมีความคงที่อยู่เสมอ ในขณะเดียวกันนั้น อีกทางหนึ่งก็คือการเพิ่มรายได้จากช่องทางอื่นๆ มันก็ถึงจะเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ครับ สัญญาณที่หก ปล่อยไว้ เดี๋ยวมันก็ดีเอง และก็มีหลายคนที่แก้ปัญหาทางการเงินไม่ได้ ก็เพราะมักที่จะเชื่อว่า ปล่อยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง ซึ่งท่านใดที่กำลังคิดแบบนี้อยู่นั้น ก็ต้องขอเรียนให้ได้ทราบเลยครับว่า นั่นมันก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ความล้มเหลวทางด้านการเงิน ก็เพราะว่าโดยทั่วไปนั้น พวกเขาก็มักจะคิดถึงเฉพาะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็อย่างเช่นว่า คิดว่าวันนี้อะไรมันคือเรื่องจำเป็น ก็แก้เฉพาะปัญหานั้นก่อน แต่ทว่าก็ไม่ได้มีการวางแผน ไม่ได้มีแนวทางสำหรับอนาคตเพื่อเตรียมรับมือแต่อย่างใด ก็เพราะเชื่อว่าในอนาคตมันก็คงจะหาทางออกได้เอง ก็หากว่าท่านใดที่กำลังคิดแบบนี้อยู่ ก็อยากที่จะขอให้ลองเปลี่ยนความคิดที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมด ก็อย่างเช่นว่า หากว่าเราตัดสินใจใช้เงินในตอนนี้แล้ว ในอนาคตนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง อย่างนี้เป็นต้นครับ สัญญาณที่เจ็ด ไม่เริ่มคิดที่จะเก็บออมตั้งแต่ยังมีโอกาสในตอนนี้ และในวัยทำงานของหลายต่อหลายท่านนั้น หลายๆคนก็ได้ใช้เงินหมดไปกับการซื้อสิ่งของที่ตนเองต้องการ และก็อาจที่จะคิดว่าในตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องเริ่มออมเงิน แต่ก็อยากที่จะเรียนทำความเข้าใจกันแบบนี้ครับ ว่ามันก็ไม่มีคำว่าเร็วเกินไปสำหรับเรื่องของการออมเงิน ไม่ว่าเราจะมีรายได้มากหรือน้อยขนาดไหนก็ตาม ก็อยากที่จะขอแนะนำครับว่าให้เราได้เริ่มออมเงินตั้งแต่วันนี้ ก็เพราะว่าคนรวยหลายต่อหลายคนนั้น ก็แนะนำว่าเราก็ควรเก็บออมครับ สัญญาณที่แปด หนี้ในวันนี้ค่อยใช้ในวันหน้า และผู้คนโดยมากในปัจจุบันนั้น ก็เรียกได้ว่าเป็นหนี้กันแทบจะทั่วหน้า ก็จึงทำให้ดอกเบี้ยที่เป็นของแถมจากการเป็นหนี้นั้น มันก็พอกพูนจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะชำระหนี้อย่างไร และหลายต่อหลายคนที่ก็ไม่รู้ว่าจะชดใช้หนี้เหล่านี้อย่างไรดี แต่ก็กลับเลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่ง โดยก็หวังว่าจะนำรายได้ที่ตนหามาได้มาใช้หนี้ทั้งหมด โดยก็ไม่มีการวางแผนการเก็บออมใดๆเลย ก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้ตนต้องพบกับความลำบากอยู่ร่ำไปครับ และหากว่าเราได้พิจารณาจากทั้งแปดข้อนี้ให้ดี มันก็จะเป็นแนวคิดที่จะช่วยให้เรามีเงินออม โดยที่เราก็ไม่จำเป็นจะต้องอดหรือกดดันตนเองมากจนเกินไปครับ แล้วการออมเงินมันก็จะกลายเป็นหนทางสู่ความร่ำรวยในอนาคต โดยที่เราเองก็อาจจะไม่รู้ตัวครับ ก็อยากที่จะขอให้เราท่านทุกคนนี้ จงได้สร้างความฝันของตัวเราเอง มิฉะนั้นแล้วคนอื่นเขาก็จะมาจ้างให้เราไปช่วยสร้างความฝันของพวกเขาครับ จงเริ่มจากจุดที่เรายืนอยู่ จงใช้ทรัพยากรในสิ่งที่เรามี และจงทำในสิ่งที่เราควรจะทำและสามารถจะทำได้ครับ และก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง รวมห้าเทคนิคการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ท่านผู้ฟังครับ และก็มีอยู่คำกล่าวหนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณ ที่ว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ และคำพูดนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสัจธรรมความจริงในชีวิตของคนเราครับ และถึงแม้ว่าตัวเราเองนั้นจะมีฐานะทางการเงินที่ก็อาจจะไม่ร่ำรวยมากนัก แต่ทว่าการที่เราไม่มีหนี้สินที่จะต้องชำระมันก็ย่อมจะดีกว่าผู้ที่มีฐานะร่ำรวยแต่ก็ต้องชำระหนี้มหาศาล ก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายๆท่านก็คงอยากที่จะรู้ว่า แล้วเราจะเป็นเศรษฐีในแบบที่ไม่มีหนี้ได้อย่างไร ผมก็จึงขอนำเสนอเคล็ดลับของคนรวยที่ไม่มีหนี้ ที่เราท่านทั้งหลายนั้นก็สามารถที่จะปฏิบัติตามได้ง่ายๆ ก็มีให้ได้พิจารณากันห้าเทคนิคดังต่อไปนี้ครับ เทคนิคการเป็นคนรวยโดยที่ไม่เป็นหนี้ในข้อที่หนึ่ง ก็คือเราจะต้องให้ความสนใจกับรายละเอียดการใช้จ่ายในแต่ละวันของเรา ว่าเราควรจะต้องสังเกตว่าเงินที่เราได้ใช้จ่ายไปในแต่ละวันนั้น เราต้องเสียไปกับอะไรอย่างไรบ้าง และก็ให้ทำการจดบันทึกความเคลื่อนไหวของเงินที่เสียไปทั้งหมดด้วยครับ โดยการจดบันทึกรายรับรายจ่ายที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในแต่ละวัน และก็ให้เราทำการคัดเลือกค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็นออกจากกัน ก็เพื่อให้เราสามารถควบคุมรายจ่ายในอนาคตได้ครับ นอกจากนี้แล้ว การจดบันทึกก็ยังเป็นเครื่องยืนยันการใช้จ่ายเงินในแต่ละครั้งไปด้วย ก็หากว่าเรามีครอบครัว ความไว้เนื้อเชื่อใจนี้ มันก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ หากว่าคู่ของเราไม่เข้าใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายที่มันเสียไปในแต่ละเดือน มันก็อาจจะเกิดความไม่ไว้ใจและไม่เชื่อใจกันก็ได้ครับ และนั่นก็ถือได้ว่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวเกิดการแตกแยกได้เช่นกันครับ การที่เราได้มีบัญชีรายรับรายจ่ายนี้ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันความสบายใจของเราได้เช่นกันครับ ข้อที่สอง รู้จักความต้องการของตัวเราเอง เราก็จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับความต้องการของเราเองครับ ว่าในแต่ละวันนั้น เราต้องการใช้จ่ายอะไรบ้าง ที่มันมีความจำเป็นจริงๆ และก็อยากที่จะขอให้เรานั้นได้ทำตารางเรียงออกมา ก็เพื่อจะหาสิ่งที่มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ในช่วงนี้ ก็เพื่อไม่ให้เราก่อหนี้สินไปกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นมากเกินไปครับ และเราก็จำเป็นจะต้องให้ความสำคัญกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้ด้วย ก็เพราะหากว่าเราไม่เห็นคุณค่าของเงินเมื่อใด เราก็จะใช้มันอย่างไม่คิดเมื่อนั้นครับ ทั้งนี้เมื่อเราได้รู้ถึงจุดที่เราต้องการแล้ว ก็อย่างเช่นว่า เราก็ต้องการที่จะมีบ้าน มีรถ มีโทรศัพท์เครื่องใหม่ หรืออื่นๆ และก็ให้เราทำการเรียงลำดับความสำคัญจากมากสุดไปหาน้อยสุด และก็ขอให้มองหาความต้องการของเรา ว่าเราต้องการสิ่งใดก่อน ทั้งนี้ก็หากว่าเราจะเป็นหนี้จริงๆ ก็ให้เราเป็นหนี้ไปทีละอย่าง ก็ไม่ควรจะสร้างหนี้พร้อมกันทีเดียวครับ ก็เพราะว่านั่นมันก็จะทำให้เราเป็นหนี้ไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถจะหาทางมาชำระได้หมดในทีเดียว และก็เป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากความจนไปได้อีกด้วยครับ เทคนิคที่สาม วางแผนการเงินให้ดี นั่นก็คือเราจะต้องรู้จักบริหารเงินที่เรามีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์ และก็สามารถมีเงินเหลือไว้ใช้ในอนาคตอีกด้วยครับ การวางแผนมันก็ไม่ยาก โดยการที่เรากำหนดอัตราส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างเช่นว่า หากว่าเราต้องการที่จะทำอะไรเท่าไรในแต่ละเดือน ก็อย่างเช่น เงินออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่จำเป็นต้องใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเงินที่เป็นหนี้รวมกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นครับ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาการวางแผนทางการเงินของตัวเราเองด้วยครับ ว่าเราต้องการรูปแบบการบริหารการเงินอย่างไร ก็ทำได้เพียงแค่แนะนำให้ท่านได้ทำตามก็เท่านั้น แต่ก็อยากที่จะขอเรียนให้ได้ทราบไว้เลยครับว่า หากว่าเราได้จ่ายหนักไปในทางใดทางหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ยากอย่างยิ่งครับ ที่เราจะเป็นคนรวยโดยที่ไม่มีหนี้ไปได้ ฉะนั้นแล้วเราก็ควรที่จะมีการวางแผนให้รอบคอบ และก็คิดทบทวนให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปครับ ก็ไม่ควรจะจ่ายเงินไปตามความต้องการของตนเองเพียงฝ่ายเดียว ทุกครั้งที่มีค่าใช้จ่าย หรือว่าจะต้องการซื้อสิ่งใด เราก็ควรจะต้องมีการคิดทบทวนประโยชน์ที่จะซื้อมา และก็จำที่จะต้องพิจารณาให้ดีครับ ว่าของที่เราจะซื้อนั้นมันคุ้มค่ากับจำนวนที่เราจะต้องเสียไปหรือเปล่า การที่เราคิดก่อนตัดสินใจที่จะซื้ออะไรจะทำอะไรลงไปนั้น มันก็จะไม่เสียเงินกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ หรือสิ่งที่ได้ซื้อมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะนำไปทำอะไร ก็หากว่าเป็นอย่างนี้บ่อยๆเข้า มันก็จะทำให้เราก่อหนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ก็อย่างเช่นว่า หากว่าเราต้องการนำเงินจำนวนหนึ่งเพื่อไปลงทุนประกอบกิจการ แต่เราก็ดันไปพบกับโทรศัพท์มือถือที่มีราคาแพงเสียก่อน และก็เอาเงินจำนวนนี้ไปใช้ โดยที่เราก็ได้เพียงมือถือที่เราก็มีอยู่แล้ว ก็จึงทำให้เงินที่เสียไป มันก็ไม่ได้ประโยชน์อย่างที่มันควรจะเป็นครับ ฉะนั้นแล้วก็จึงอยากที่จะขอให้เรานั้นได้ฉุกคิดว่าอย่างไหนแบบไหนที่มันมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนนี้ก่อนครับ มันก็จะทำให้เราสามารถประกอบกิจการ และก็สร้างผลกำไรได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ เมื่อถึงตอนนั้น เราก็จะซื้อโทรศัพท์ตอนไหนก็ได้ ก็เนื่องจากเรามีเงินที่มากขึ้นแล้วนั่นเองครับ เทคนิคที่สี่ ตั้งเป้าหมายทางการเงิน ก็ปกติแล้วก็จะเป็นการวางแผนเพื่อการออมเงิน แต่สำหรับท่านที่ยังมีหนี้ การที่เราได้ตั้งเป้าหมายในครั้งนี้ มันก็อาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายการชำระหนี้ให้ครบโดยเร็ว ซึ่งก็อาจจะใช้การกำหนดเวลาช่วยด้วยก็ได้ครับ ก็อย่างเช่นว่าเรามีหนี้อยู่ทั้งสิ้นหนึ่งล้านบาท ต้องการจะชำระให้หมดภายในเวลาสองปี การที่เราได้ตั้งเป้าหมายด้วยความตั้งใจจริงๆนั้น แบบนี้มันก็จะช่วยทำให้เรามองเห็นว่า หากต้องการจะใช้หนี้จำนวนนี้ในระยะเวลาสองปี แล้วในแต่ละเดือนนั้นเราควรที่จะเริ่มอะไรบ้าง ซึ่งก็อาจจะเริ่มวางแผนการเก็บเงินให้ได้เดือนละ สี่หมื่นสองพัน บาท ด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูง การที่เราลงทุนในกองทุนรวม หรือก็อาจจะเป็นการหารายได้เสริมที่นอกเหนือไปจากเงินเดือนของเราอย่างนี้เป็นต้นครับ เทคนิคที่ห้าในข้อสุดท้าย ก็คือการสร้างเงินแบบต่อยอด และการสร้างเงินแบบต่อยอดนั้น ก็คือการที่เราลงทุนในกองทุนร่วม หรือก็คือกองทุนที่เราก็สามารถที่จะรวมได้ ก็จะทำให้จำนวนเงินของเรานั้นก็เพิ่มขึ้นในทุกปี และก็ยังเป็นเงินเก็บที่เราสามารถจะใช้ในอนาคตได้อย่างสบายอีกด้วยครับ การลงทุนก็ถือเป็นการใช้เงินต่อเงิน เพื่อให้มีรายได้เพิ่ม ทั้งนี้ก็จึงอยากที่จะเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้ทราบก่อนครับว่า ทุกการลงทุนนั้นมันก็มีความเสี่ยง หากว่าเราต้องการที่จะลงทุนจริงๆ ก็จึงอยากที่จะขออนุญาตแนะนำให้ท่านได้ลงทุนในกองทุนรวมมันก็จะเป็นการดีกว่า ก็เพราะว่ามีความเสี่ยงน้อยแถมก็ยังได้เงินปันผลอีกด้วย การสร้างเงินแบบต่อเงินนี้มันก็จะทำให้เราสามารถเป็นคนรวยได้โดยที่ไม่เป็นหนี้อีกด้วยครับ นอกจากนี้แล้วหากว่าเราไม่อยากที่จะเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าเราจะหาเงินมาได้มากมายสักเท่าไหร่ก็ตาม เราก็ควรจะใช้จ่ายเท่าที่มันมีความจำเป็นเท่านั้น ส่วนที่เหลือเราก็ควรจะเก็บออมเอาไว้เพื่อลงทุนหรือก็เก็บไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในอนาคตก็แล้วแต่ความต้องการของท่านผู้ฟังครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้ชีวิตของเราไม่มีหนี้ อย่างไรก็ดีก็อยากที่จะขออนุญาตแนะนำกับท่านผู้ฟังกันอย่างนี้นะครับ ว่าหนึ่งในวิธีการปลดหนี้ที่ดีที่สุด ก็คือการเริ่มยอมรับถึงนิสัยและพฤติกรรมการใช้จ่ายที่มันเกินตัวของตนเอง รวมไปถึงการพยายามปฏิบัติตามกระบวนการปลดหนี้ที่ตัวเองได้วางเอาไว้อย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยความตั้งใจจริง ก็ขอรับรองได้เลยครับว่าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีวินัยและมีความตั้งใจที่ดีแล้ว การปลดหนี้ที่เรามีอยู่นี้มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อย่าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาแต่เงิน เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อทำงานแล้วก็จากไป ท่านผู้ฟังครับ และก็เชื่อว่าในชีวิตของคนเราหลายต่อหลายคนนั้นก็ได้ทุ่มเทเวลาเกือบทั้งหมดในการทำงาน ทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตให้กับการทำงานจนแทบไม่มีเวลาได้พัก แม้แต่วันหยุดนั้นก็ยังอาจจะต้องไปทำงานอยู่ที่ที่ทำงานจนดึกดื่น ยิ่งกว่าอยู่ที่บ้านซะด้วยซ้ำ แล้วทราบกันไหมครับว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนเรานี้ มันก็มีมากกว่าแค่การทำงานหาเงินเพียงเท่านั้น เราก็ควรที่จะใส่ใจ และก็ควรที่จะหันกลับมาให้เวลากับชีวิตในด้านอื่นกันบ้างก่อนที่มันจะสายเกินไปครับ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตร่วมกับคนในครอบครัว และการดูแลสุขภาพของตนเอง สำหรับในเรื่องนี้ท่านพระอาจารย์ววชิระเมธีท่านก็ได้เมตตาให้ข้อคิดในด้านการประสบความสำเร็จไว้ว่า ก็ไม่ใช่ว่าเราจะมัวมาทำแต่งานหนัก หรือทำให้มีฐานะร่ำรวย เราก็อาจที่จะลืมไปว่าแท้จริงแล้วนั้น ก็ยังมีครอบครัว พ่อแม่ และที่สำคัญเลยนั้นก็คือสุขภาพและความสำเร็จในด้านอื่นๆอีก คนที่ทำแต่งานหนักเพื่อหวังสำเร็จแต่ด้านงาน แล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มองแต่ด้านการทำงาน แล้วก็ไม่สนกับอะไร ไม่ใส่ใจกับอะไรทั้งนั้น ผลที่แท้จริงก็คือในวันหนึ่ง พอว่าเราป่วยขึ้นมาถึงขั้นที่ไม่มีเวลาไปหาหมอ แล้วก็ยังฝืนทำงานหนักต่อไป ก็เพราะมองว่าไม่มีเวลา ท้ายที่สุดแล้ว คนเหล่านี้ก็จะมีเวลาแท้จริงอยู่ในห้องผู้ป่วยเท่านั้น และก็อยากที่จะยกตัวอย่างของคนสมัยก่อน ที่เขาทำงานเพื่อหาเงินเก็บไว้ใช้ในยามแก่เฒ่า แต่ทว่าคนในยุคทุนนิยมบริโภค ก็ทำมาหากินเพื่อสะสมทรัพย์สินแข่งกัน บางคนก็มีมากจนเกินพอใช้แล้ว แต่ก็ยังคงไม่หยุด สุดท้ายแล้วก็ต้องเอาเงินเก็บที่หามาได้มากมายนั้นมาไว้ใช้เพื่อรักษาตัวเอง ฉะนั้นแล้ว หากว่าเราท่านทั้งหลายนี้ อยากที่จะใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ก็จำจะต้องระวัง อย่าได้ทำงานจนหลงลืมการดูแลร่างกาย ก็เพราะว่าทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดนั้น ก็คือตัวของเราเอง ร่างกายของตัวเราเอง สุขภาพของตัวเองนี่แหละครับ ก็เมื่อในวัยทำงานของเราเคยได้ใช้สุขภาพของเราแบบเปลืองมากๆ ก็เพื่อที่จะให้ได้เงินมา ก็พอมาถึงตอนปลายของชีวิตแล้ว เราก็จะพบว่า ต่อให้เรามีเงินแม้จะเป็นร้อยล้านพันล้าน มันก็ไม่ช่วยให้เราหายจากโรคเบาหวานที่ได้สะสมมานานเป็นเวลาสิบปีให้มันหายไปได้ ต่อให้เรามีบ้านหลังใหญ่ มันก็ไม่ช่วยให้ความทรมานจากโรคเข่าเสื่อมมันหมดไปได้ ต่อให้เรามีรถหรูราคาแพง มันก็ไม่ช่วยให้โรคมะเร็งรักษาหายได้ และถ้าเราเรียงลำดับแบบง่ายๆลงมา ก็จะพบว่าสิ่งที่มีความสำคัญตอนแรกนั้น ก็คือเงิน เวลา สุขภาพ หากว่าเรียงแบบนี้ก็เรียกว่าเข้าใจผิด ก็ยังเป็นการใช้ชีวิตในแบบที่ประมาทอยู่ครับ ก็หากว่าจะให้อยู่ในระดับความสำคัญแบบที่ถูกต้องจริงๆนั้น มันก็ควรจะต้องเป็นสุขภาพ เวลา แล้วก็ค่อยเป็นเงิน และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรครับ ที่ในวันนี้เราก็อาจจะโหมทำงานกันอย่างหนัก แต่ก็ควรที่จะมีขอบเขตที่จะหยุด ก็เพื่อที่จะรักษาสุขภาพให้สมดุล แต่ทว่าสิ่งที่มันแปลกก็คือ คนส่วนใหญ่นี้ก็ยังคงโหมทำงานกันอย่างหนักโดยที่ไม่สนใจอะไรนอกจากเงินแล้วก็เงิน ทั้งทั้งที่เราก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ว่าในตอนจบนั้นมันจะเป็นแบบไหน รวยหรือไม่รวยก็ยังไม่รู้อะไรที่แน่นอน แต่ทว่าความแก่ความตายและสุขภาพที่ถดถอยลงมาทุกวันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่แน่นอน และคนที่จะประสบความสำเร็จนั้นแท้จริงแล้วก็ไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะที่สุดแต่ก็เป็นคนที่ใช้สุขภาพเวลาไปแลกเงินได้คุ้มค่าและดีที่สุดและก็ยังมีเวลาและสุขภาพเหลือมากพอที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักในแบบที่มีเงินและมีคุณภาพชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันได้ เช่นนี้ต่างหากล่ะครับก็จึงจะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรมความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าโปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ